ครับผมที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงดีก็เลยเลือกแบบเลือกหยิบสิ่งที่มันมีซึ่งในทุกตู้เสื้อผ้าเนี่ยต้องมีแน่นอนในเรื่องของยีนส์ครับผมใช่ถูกต้องไหมแต่ใครในนี้เคยไม่ใส่ยีนไหมฮะ
เก่งมาก
นี่
แม่ใครเคยไม่ใส่ยีนเอามือขึ้นนู่นไม่มีเลยทุกคนเอามือลงกันหมดเลย
ไม่มี
ตอบไม่ทันเลย
เนี่ยเห็นไหม
เออตุ้ย
ใช่ฮะ
อ่ะแต่อย่างอย่างชุดวันนี้ยังไงคะอ่ะนำเสนอเลย
ล่ะลูก
ครับผมเอาผมกันแล้วกันผมก็จะเป็นแบบ อะไรเงี้ยคือผมว่ายีนมันง่ายมากสำหรับคนที่แบบอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะแต่งตัวไงก็คือใส่ยีนทั้งตัวไปเลยก็เหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนการแต่งตัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็แฟชั่นแล้วการที่เราใส่ยีนทั้งตัวอะไรเงี้ย
และดูดีด้วยเห็นไหมครับทุกคน
อันนี้เป็นเหมือนลูกคุณหนูอะค่ะลูกคุณหนู
ถูกต้อง ครับ
อ่า
หรือยังไงเรามองว่าลุคไหนไม่ใช่คุณหนู
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นลุคแนวหล่อง่าย
อ่าหล่อ
หล่อง่าย
หล่อ
ง่าย
อันนี้ขออนุญาตพูดเองก่อนเลย
ง่าย ครับผม
เออ
นะครับผม
ซึ่งเลโก้ก็คือเท่เท่
เท่ง่าย
ครับผมก็จะเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็น full denim ของของเลโก้จะเป็น half denim ครับผมเดี๋ยวเอาให้ดูข้างๆ
เออ
เออไปไหนแล้ว
อ่
นั่นรอง
ล่ะเออไป
นิดเดียวนิด
อัน
า
ไหนแล้วล่ะ
เดียวพอ
นั้นรองเท้าหรือว่า
อะไรนะฮะ
คะรองเท้าหรือตึก
เออซ้อมเดินบนตึกมากกว่าครับผมใช่ครับผมอ่ะอยากแบบว่าสัมผัสบรรยากาศข้างบนด้วยเพราะว่าวันนี้
สูงเท่ากันเลย
ได้รู้ว่าแฟนคลับมาเยอะมากๆเลยหลากหลายชั้นแล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอพี่อ้ำด้วยครับผมก็เลยอยากแบบว่า
อุ้ย
ตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้เหมือนได้มาออกทั้งงานของสลันแล้วก็พัชราภากรุ๊ปเลยฮะ
อ่า อ่
โอ้ย
ใช
า
่
เป็นไงบ้างคะพูดถึงพี่อ้ำเราแบบ
กำลังจะ
ตาม
กำลังจะมาอยู่เฟรมเดียวกันแล้ว
ติดตามมานานมากเลยเนาะเราสองคนก็รู้จักพี่อ้ำมาโดยตลอดครับผมแล้วก็แบบติดตามผลงานพี่เขามาโดยตลอดแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนี่ปกติปกติแม่ผมอะครับแบบเวลามีมีงานอะไรเงี้ยเขาแค่จะมาส่งเฉยๆแล้วก็กลับอะไรเงี้ยครับแต่ว่าวันนี้ทั้งแม่ทั้งแมวก็คืออยากมาดูพี่อ้ำด้วยครับผม
ถูกต้อง อยู่แถวนี้
แมวด้วยเหรอ
ใช่
ใช่อยู่แถวนี้
อยู่รอดูพี่อ้ำเลยครับตอนนี้ซื้อของปั๊มบัตรจอดรถเรียบร้อยครับผม
เออ
ใช่
อ่ะอ่ะพี่ตุ้ยละ
แสดงว่าตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้เจอ
ตื่นเต้นตื่นมากกว่าลูกอีกครับผม
อ๋อ
อ่ะตุ้ยละคะติดตามพี่อ้ำไหม
ครับ ก็ดีใจครับคือเราติดตามผลงานเขามาตั้งนานแล้วตั้งแต่แบบโอ้ยังไม่เริ่มเต้นเลยครับตอนนั้นจนตอนนี้ก็
อ่า
ทำอาชีพเต้นแล้วนะครับก็ <laughs> ยังติดตามพี่อ้ำอยู่
อ่า
และร้องเพลงได้ด้วยครับผม
ใช่ครับก็ดีใจที่จะได้เจอพี่อ้ำแล้วก็พี่ดีเจมะตูมด้วย
ถูกต้องครับผม
อ่า
ใช่
วันนี้มีโอกาสจะขอถ่ายรูปกับพี่อ้ำบ้างไหม
ถ้าถ้าพี่อ้ำให้เกียรติถ่ายรูปกับพวกเราดีกว่า
อ๋
ใช
เราก็อยากจะถ่าย่รูป
อ
จริงๆอยากถ่ายกับทุกคนเลยนะครับ
ถ้าเขาสะดวกว่างก็อย่าไปขอถ่ายรูปก็ได้ครับผม
ใช่เพราะวันนี้เราแบบชุดเราสวยมากจริง
อ่า
อ่าบอกแฟนๆหน่อยว่าการมาร่วมงานสลันวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ขายของ
ครับผมก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการมาเปิดคอลเลกชันใหม่ของสลันวันนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนรู้จักสลันเยอะๆเพราะว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่โอ้โหสวยงามมากๆแล้วก็
และยิ่งเป็นดีไซเนอร์ไทยด้วยครับผมก็อ่ยากสนับสนุนให้ทุกคนนะครับแบบได้ใช้เสื้อผ้าของคนไทยนะครับบอกเลยเลยว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม
ใช
อ่ะงานพวกเราบ้าง
งานเราอ่ะ
ครับผม
ปีหน้าได้ข่าวว่าแบบอูฟูอาฟามาก
อูฟูมากเลย
ตามอลังการ
โกหกครับล้อเล่นไม่มีหรอกอยากเล่น
เฮ้ย
มีอยู่
มีครับผมบอกได้เลยว่าปีหน้าเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้เห็นหน้า LYKN อยู่ตามโซเชียลแบบตลอดปีเลย
ใช
เออ
ครับผ่มแต่ว่าจะเริ่มเดือนไหนก็อยากให้ทุกคนคอยติดตามนะครับ
ได้ข่าวว่าเตรียมโปรเจกต์ Around the World ด้วย
ใช่เป็นการทัวร์
ไหนพี่ตุ้ย
คือเป็นการทัวร์เราก็จะได้ไปเจอแฟนๆมากขึ้น
เวิร์ เออ
ใช่ถูกต้องครับผม
นะครับผมใน ไทยก็หลายๆเมืองหลายๆที่ที่แบบว่าอาจจะยังไม่เคยไปหรือที่ไหนเคยไปแล้วก็อยากไปอีกเพราะว่าครั้งนี้จะเป็น Dusk and Dawn ก็คือเป็นคอนเสิร์ตรอบใหม่ของเราที่จะพาไปให้กับทุกคนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราแสดงที่ไทยไปแล้วสองรอบด้วยกันหมดด้วยแหละ
ใช่ หาพูด
แน่นอนเราเราซ้อมภาษาไปครบแล้วทั่วโลก
เขา
คือบอกเลยว่าแต่ละที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าได้เจอพวกเรานะครับก็อยากเจอทุกคนแล้วอยากให้ทุกคนมาเจอพวกเราเหมือนกัน
เออ เป็นไงบ้างกับศิลปิน RISER วงแรกที่ได้ World Tour
อ๋ออ่ะเป็นยังไงไหนพูดไปสิที่หมดด้วยสองวันโซเอาอีกว้ายตายแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต
ไม่ต้องบอกก่อน
RISER ด้วยเนี่ยไหนราคาด้วยหน่อยสิ
ต้องบอกว่าต้องเพราะว่าก็เพราะว่าแบบแฟนคลับทุกคนนะครับผม
เออ
พูดถูก
ก็เลยแบบว่าทำให้แบบว่าทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางผู้บริหารเนี่ยเขาเล็งเห็นว่าเออเราสามารถไปได้แล้วเรามี potential ที่จะสามารถแบบว่าไป captivate แบบแฟนคลับทั่วโลกได้อย่างเงี้ยครับผม
Captivate
ใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่เพราะเราด้วยส่วนหนึ่งครับผมน่าจะเพราะแบบแฟนคลับที่แบบว่าแสดงตัวว่าแบบอยู่แต่ละมุมของโลกด้วยอะไรเงี้ยผมทำให้เรารู้สึกว่า จี เอ็ม เอ็ม แบบสามารถไปถึงตรงนั้นได้แล้วก็ดีใจมากๆครับผมว่าพวกเราก็รู้สึกว่าเป็นเป้าหมายตั้งแต่ก่อนเดบิวต์แล้วครับผมว่าอยากแบบเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เที่ยวด้วยกันตอนนี้เริ่มยะเริ่มไม่แล้วฮะ
ถูกต้องเลย แต่เราบังคับอยู่แล้วครับเป็นแนวบังคับ
เออ
<laughs> เป็นไฟบังคับครับผมใช่
สิ่งที่ต้องเตรียม
เออ
คืออะไรบ้าง
ก็จะเป็นเสื้อผ้า
โอ้ย
เสื้อผ้าดีๆที่เอ้ยสวยงามใส่ได้หลาย
ใช
สบาย
่
สถานการณ์
ดี
ใช่เสื้อผ้าที่ว่า
เป็นยีนไหมหรืออะไรอย่างงี้
เป็นยีนก็ได้
ๆเฮ้ย
หรืออะไร
อะไรอย่างงี้
สลันไหมสลันไหม
ก็ได้
ซาลันนี่คืออันดับหนึ่ง
โอ
เอ้ยขายของ
้ยขาย
ต้องมีหยิบไปด้วยแหละต้องมีหยิบ
เลิศ
ของ
ไปด้วย
ต้องไม่หยิบไปด้วยไม่ว่าจะเป็น Airport Look หรือว่าเป็นชุดนอน
เอ
แอร์พอร์ต
บางทีเราไปต่างที่
ใส่ยีนนอนเหรอ
อากาศเย็น
แอร์พอร์ต
อ๋อ
ผ้าเขาดีมาก
เออ
กันหนาว
เลโก้
เออ
ได้ด้วย
เลโก้ใส่สลัดอาบน้ำครับปกติ
เออ
ใช่
เอาสิอาบน้ำเลยเหรอ
เป็นการซักผ้าไปด้วยเพราะว่าใช่
<laughs>
ครับ
อย่ายอมแล้วก็สู้
เออ
อะไรนะ
เอ้ยอย่ายอมอย่ายอม
ไม่เป็นไรเก็บเก็บไว้บ้างครับปีหน้าน่าจะต้องใช้แรงเยอะ
คือ ใช่ใช่ใช่
เออ
นี่ขนาดปีนี้เขาโฆษณาตัวเองก่อนเลยว่าปี
ใช่
ว่า
นี้จะขายหล่อ
อ่าแล้วปีหน้า
ใช่ ก็ยังปีหน้าเริ่มจะคิดว่าจะกลับมาตลกแล้ว
โอ้ย
ใช่ปีนี้แบบ
มันเริ่มตั้งแต่ปีนี้เลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอไม่ปีนี้ยังไม่ค่อยตลกมากเอาเอามาปีหน้าดีกว่าใช่
อ๋อ
ปีหน้าปอดรั่วกันแน่ครับทุกคน
ปอดรั่วกันแน่ระวัง
ปี
เออ
ออกซิเจนทะลุปอด
หน้าเลโก้ผมยาวไหมลูก
อะไรนะ
ผมยาวไหม
ยาวไหม
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่
ก็ถ้าเกิด Dusk and Dawn เราผมยาวไปแล้วการที่เราต้องไปโปรโมทเนี่ย
เออ เออ
ผมสั้น
อาจจะต้องลุกเอา
โอ้
เอาแล้วแต่โอกาส
ได้หมดเลย ได้หมดเลยก็แล้วแต่ความตื่นเต้นแล้วครับผมใช่ก็รอรอรอติดตามได้เลยครับผม
เออ เออ
แต่ว่าปีหน้าเราก็ไม่ได้พักกันเลยใช่ไหมคะคิวคือแน่นเลย
ใช้คำว่าการไปเจอทุกคนคือการพักของพวกเรา
เอ้ย
ว้าว
แต่ต้องอย่าลืมเราต้องมีเสื้อผ้าดีๆไปด้วยในการพัก
โอ้ยขายของเก่งเกินแล้ว
ขายของไว้ก่อนไม่รู้อะไรขายของไว้ก่อน
เออ
ครับผมไม่ก็ก็เรียกได้ว่าผมว่าเราได้น่าจะได้พักระหว่างทางอยู่แล้วครับผมในระหว่างการแสดงก็กว่าจะแสดงความเป็นจริงเราแสดงประมาณสองสามชั่วโมงนี่แหละครับเพราะเราเวลาที่เหลือเนี่ยเอาไปพักแล้วก็แบบไปเติมเต็มความสุขได้
อุ้ยเสียงดังไปแล้ว
เออ
อยู่แล้วครับผม
แฟนๆเจอ
แต่
ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
inter fan ค่อนข้างคาดหวังกับโชว์ที่แบบเฮ้ยต้องว้าวต้องแปลกตากว่าเดิมเราเราจะตอบสนองสิ่งนั้นไหม
จะได้เห็นอ่า
คือเลโก้เนี่ยเตรียมไว้แล้ว
เอ้ย
เลโก้เตรียมมาเยอะมาก
ก็คือโยเลย
โยนเลยแต่ว่าพูดไม่ได้ใช่ไหมน้อง
เสียดายมากเลยครับที่ไม่สามารถพูดได้ตรงนี้จริงๆ
น่าเสียดายจริง
โอ
แต่ก็รู้สึก้ว่าจะทำให้ดีเหมือนที่เอ่ออลิสทัวร์เนี่ยได้ไปทัวร์หลายๆที่ครับผม
อ่า อ่านอ่ะที่เขา request เลยที่ไทยมันมีสลิงที่นู่นจะมีสลิงบ้างหรือเปล่า
อ่ะยังไงสลิงพูดไปสิโชว์ผมไม่มีนะสลิง
<laughs> รอดเลยดิรอดเลยดิ
รอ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 
โยนแล้วโยนแล้ว
เออ
โอ้เรากลัวความ
รอรอ
โยน
สูงไง
ใช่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 
ก่อน
เออ
ก็ถ้าตรงนู้นมีสลิงในต่างประเทศเราอาจจะพาไปแบบ
สไลเดอร์
เออหยิบสไลเดอร์ไปก็ได้ครับผมเพราะว่าเรามีสไลเดอร์ทิ้งตัวอยู่แล้ว
เนอะ
แน่นอนแน่นอน
ใน LYKN
อ๋อ
พกไปพกไป
ไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยหรือว่าพี่ฮงนะฮะอันนี้คือไฟบังคับเหมือนกัน
เออ เออ
ก็อาจจะได้เจอแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ มีการพูดคุยแหละเนาะว่าเราจะต้องหยิบอะไรไปบ้างให้มันแบบว่าเหมาะกับต่างประเทศเนี่ยครับผม
คือถ้าสลิงไม่มีอาจจะมีสลันก่อน
อ๋อ
โอ้โห
ใช่
ตัวใหญ่อีกแล้ว
ได้หมดได้หมดวันนี้
จะเป็นให้ได้เลยใช่ไหม
ขายของเก่ง
ขายของ
ได้ได้
จะเอา
ขายของ
เป็นได้หมด
หน้าตัวเองติดตรงนี้ได้ไหม
ได้ต้องมีหน้าตัวเองอยู่อย่างนี้แหละปีหน้าเจอกัน
ฝากด้วยนะครับตุ้ยเอ็กซ์ลันนะฮะ
โอ้
ถ้ามีโอกาส
ย
เอาไปทั้งวงเลย
เออ
ก็คือแต่ละที่โชว์น่าจะไม่เหมือนกันป่ะคะหรือยังไงเอ่ย
ก็
อยากให้รอลุ้นแล้วกันเนาะ
รอรอรอลุ้นดีกว่าครับผมเพราะว่ามันก็คือความพร้อมของพวกเราด้วยแบบใช่แต่ว่ารู้สึกว่า ตื่นเต้นแน่นอนครับผมเพราะทุกครั้งที่เราแบบได้มีโอกาสได้มาซ้อมคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยมันจะมีความสนุกเกิดขึ้นตลอดเวลาครับผมใช่
อ่าอ่ะฝากถึงแฟนๆรอเจอกันได้เลย เริ่ม
เริ่ม
โอเคครับ
ปีหน้า
ครับก็ฝากถึงแฟนๆทุกคนนะครับก็ฝากทัวร์ของ LYKN ด้วยนะครับผมก็เป็น Dusk and Dawn Tour แล้วก็ครั้งนี้บอกเลยว่าขนอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนดูแน่นอนครับฝากด้วยครับ
ครับผมก็
เลโก้ละจ๊ะ
นอกเหนือจากนั้นก็ขอฝากทุกผลงานของ LYKN เลยครับตอนนี้ก็มากกว่า สิบสอง เพลงแล้วแต่ว่าเชื่อว่าปีหน้าน่าจะมากกว่า ยี่สิบ เพลงก็อาจจะเป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า
ปล่อยอีกสิบเลย
แน่นอนครับว่าการเราจะมีคอนเสิร์ตได้อีกเนี่ยเราก็ต้องมีอัลบั้มอีกสักรอบหนึ่งครับผมใช่ยังไงก็ต้องขอฝากทุกคนนะครับคอยทั้งติดตามแล้วก็คอยทั้งเอ่อ
เอ้ย
support แล้วก็คอยติดตามเอ่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในตลอดการเดินทางของปีหน้าเลยนะครับไว้มาสนุกกันปีหน้าครับผม
เ
ขอบคุณครับ
เอขอบคุณ
อ
เลิศเลยล่ะเลิศ
ค่ะมองตรงนะคะอินเสิร์ต
นะครับ